สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวยอดเศรษฐีทุกท่านนะคะ ญดา ก้องวณิชกุลชัยค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่มยอดเศรษฐีนะคะ ที่ได้ทำภารกิจสวดมนต์ในภารกิจแรกก็คือภารกิจสวดมนต์ปิดตายอดเศรษฐีโกดล้านสำเร็จลุล่วงไปแล้ว แล้วก็วันนี้ได้เลิกงามยามดี ได้เข้าร่วมต่อเนื่องจากกิจกรรมแรกแล้วมากิจกรรม สวดมนต์เหรียญไหว้ครูหกแปด รุ่น รุ่นนี้เลย รุ่นที่ทุกคนรอคอยคือรุ่นมหาจักรพรรดินะคะ เหรียญนี้เลย สำหรับวันนี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่หนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองมกราคม เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เริ่ม เริ่มต้นปีใหม่ที่ดีของ ของญดาแล้วก็ทุกคนด้วย วันนี้เรามาสวดมนต์ไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาเริ่มสวดมนต์กันเลยค่ะ บัดนี้วันที่สองมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันแรก ที่ข้าพเจ้าญดา ก้องวณิชกุลชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะ สุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตริเกวิมาเน ทีเปรัตเทจคาเม ตารุวนาคหเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชลาทลาวิสเม ยักขะ คันทัพพนาคา ติทันตา สันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา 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 บทสวดบูชาพระรัตนตรัย อิมานิสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมานิสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมานิสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทสวด นมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ ธัมมานุสติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหีติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ รัตนสูตร ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเคสัพเพวะภูตา สุมนาภวันตุ อะโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิ ภูตานิสาเมทะสัพเพ เมตังกโรธะมนุสะ มนุสิยาปชายะทิวาจาระโตจะหรันติเยภลิงตัสมานิ ตัสมาหิเนรักขทะอัปมัตตา ยังกิจจิวิตังอิทธวาหุรังวาสักเคสุวารัง รัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอธิอธิ อิทัมปิพุทเทอัตระนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติ โหนตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัสสะ ยะทัชชคายสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวั นะสุวัตถิโหนตุยัมพุทธเสโทปริวัญญนิปริวันนะ ยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมานะ วิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคาหิ ยุคานิโหนติเตทิขะทิขิเนทิขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาทัพเหนัมนิกามิโนโคตมะสาสนามหิเตปฏิปัตตาอมยังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุชมนาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยะทินขะทะขีโลปะทวิงสิโตสิยาจตุภิ วาเตภิอสัมปะกัมปิโยตทูปมังสัปปุริสังวะธมะวะทามิโยอริยสัจจานิอเวจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เย อะริยะสัจจานิ วิภาวะยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ กิญจาปิ เต โหตุ สุภัพพะมัตตา นะเต ภะวัง อัตถมะทา อัตถมะมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ สะหาวะสะทัสสะนะสัมปะทายะ อะตะยัสสุธัมมา ชะหิตา ภะวันติ สักกายะทิฏฐิ วิจิกิจฉิ วิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพะตัง ปา วาปิยะทัต ถิกิญจิ ปะตูหะปาเยหิ จะวิปปะมุตโต จะ ชะจา ภิธานานิ อะภัพ โภกาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ กิญจาปิโส กัมมัง กะโรติ ปะปาปะกัง กาเยนะ วาจุทุทะ เจตสาวา อะภัพโภ โสตัสสะ ปะภิชฌะทายะ อะภัพพะตา ทิฏฐปทัสสะวุตตา อะทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะนัปปะกุมเพ ยะถา พุสสิตักเค คิม หานะมาเส ปะฐะมัสสมิง คิมเห ปะทูปะมัง ธัมมะวะหะ ธัมมะวะรัง อะเทสะยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะโร วะรัญญู วะทะ วะระโท วะราหะโร อนุตตะโร ธัมมะวะรัง อะทะสะยิ อะเทสะยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัชจะ จิตตายะติเก ภะวะสมิง เต ขีณพีชาวะ อะริ อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติธีรา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยา นีทะ ภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตะริกเข ตถาคะตัง เทวมนุสสปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวา ยานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนะมัสสมา นะมัสสามะสุวัตถิโหนตุยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนะมัสสามะสุวัตถิโหนตุ อาตานาติยปริต อาตานาติยปริตระ สัพพโรควิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพเพเวรมติกันโตนิพพุโตจัตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสันตุมาเตภวัตตันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสี เลสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อาทิต อาทิตตปริยา สูตรปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา ขยายังวิหารติขยาสีเสสัทธังสัทธิงภิกขุ ภิกขุสหัสเสนตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตตังกิจจะภิกขเวสัพพังอทิตตังจักขุงภิกขเวอทิตตังรูปาอทิตตาจักขุวิญญาณังอทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตังเกนะอทิตตังอทิตตังราคะขินาโทคะโทสักขินาโมหขินาอทิตตังชาติยาชารามะนะ มรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปาเยเสหิอทิต อทิตันติวะทามิโสตังอทิตตาสัทธาอทิตตาโสตวิญญาณังอทิตตังโสตสัพพโสอาทิโตยัมปิทังโสตสั โสโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ อุปัชชติเทวยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตตังเกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคัคคินา โทสัคคินา โมหัคคินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามะระเณนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปาส อุปายาเสหิ อาทิตตันติวะทามิ ฆานัง อาทิตตัง คันธา อาทิตตา ฆานวิญญาณัง อาทิตตัง ฆานะสัพพัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง ฆานะสัมผัสสะปัจจยา ปัจจยา อุปัชฌะติเวทะยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคัคคินา โทสัคคินา โทหัคคินา อาทัต อาทิตตัง ชาติยา ชารมะระเนนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โหมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วะทามิ ชิวหา อาทิตตา รสา อาทิตตา ชิวหาวิญญาณัง อาทิตตัง ชิวหาสัพพโส อาทิตโต ยัมปิทัง ชิวหาสัพพัสสะปัจจยา อุปัชฌติ เทวติยัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคัคคินา โทสัคคินา โมหัคคินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามะระเนนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปาเยเสหิ อาทิตตันติ วะทามิ กายโย อาทิตโต โพภะ โพ ทัพพา อาทิตตา กายวิญญาณัง อาทิตตัง กายสัพพโส อาทิตโต ยัมปิทัง กายสัมผัสสะปัจจยา อุปัชฌติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคัคคินา โทสัคคินา โมหัคคินา อาทิตตัง ชาติยา ชารามะระเนนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วะทามิ มโนอาทิตโต ธัมมาอาทิตตา มโนวิญญาณัง อาทิตตัง มโนสัพพโส อาทิตโต ยัมปิทัง มโนสัพพัสสะปัจจยา อุปัชฌติ อุปัชฌติ เวทติยัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคัคคินา โทสัคคินา โม ทักขิณา อทิตตัง ชาติยา ชรามะระเณนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตันติ วทามิ เอวังปะสัง ภิกขเว สุตวา อริยสาวโก จักขุสมิงปิ นิพพินทติ รูเปสุปิ นิพพินทติ จักขุวิญญาเณปิ นิพพินทติ จักขุสัมผัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง จักขุสัมผัสปัส จักขุสัมผัสสะปัจจยา อุปัชฌติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ โสตัสมิงปิ นิพพินทติ สัทเทสุปิ นิพพินทติ โสตวิญญาเณปิ นิพพินทติ โสตสัมผัสเสปิ นิพพินทติ ธัมยัมปิทัง โสตสัมผัสสะปัจจยา อุปัชฌติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อุทัง อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ ฆานัสมิงปิ นิพพินทติ คันเทสุปิ นิพพินทติ ฆานวิญญาเณปิ นิพพันพินทติ ฆานสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง ฆานสัพพสปัจจยา อุปัชฌติ เวทยิตัง สุตังวา ทุกขังวา อุทัง อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ ชิวหายามินิพพินทติ รัสเสสุปิ นิพพินทติ ชิวหาวิญญาเณนิพพินทติ ชิวหาสัพเพเสนิพพินทติ ยัมปิทัง ชิวหาสัพพัสสปัจจยา อุปัชฌติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินติ นิพพินทติ กายสมิงปิ นิพพินทติ โผฏฐัพ เพสุปิ นิพพินทติ กายวิญญาเณปิ นิพพินทติ กายสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง กายสัพพัสสปัจจยา อุปัชฌติ เวทยิตัง สุขัง วา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ นมัสสมิงปิ นิพพินทติ ธัมเมสุปิ นิพพินทติ มโนวิญญาณิ มโนวิญญาเณปิ นิพพินทติ มโนสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง มโนสัพพัสสะปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขัง วา ทุกขัง วา อทุกขมสุขัง วา ตัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทัง วิรัชชติ วิราคา วิมุตตติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีตี ญาณังโหติ ญาณังโหติ ขีณาชาติ อุสิตัง พรัหมจริยัง กตัง กรณียัง นะปะรัง อิตถัตตายาติ ปชานาตีติ อิธมโวจะ ภควา อัตตมนาเต ภิกขุ ภควา ภาสิตัง อภินัน อิมัสมิญจะ ปะนะเวยากรมัสมิง ภัญญมาเน ตัสสะ ภิกขุสหัสสะ สะ อนุปาทายะ อาสเวหิ จิตตานิ วิมุจจิงสูติ อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสิยัง วิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตตระโข ภิกขวา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อมันเตสิ รูปัง ภิกขเว อนัตตา รูปัญจะหิทัง ภิกขเว อนัต อัตตาภวิ อภวิสสะ นะทิยัง นะยิทัง รูปัง อภาทายะ สังวัตเตยะ สัพเพจะ สัพเพทะจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยสมาจะโข ภิกขเว รูปังอนัตตา ตัสมารูปัง อาพาทายะ สังวัตติ นะจะลัพภติรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมหาโหสีติ เวทนา อนัตตา เวทนาจะหิทัง ภิกขเว อัตตาภวิสสะ นะยิทัง เวทนา อาพายะ สังวัตเตยะ สัพเพภะ สัพเพทะจะเวทนายะ อิมัง เม เวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยสมาจะโข ภิกขเว เวทนาอนัตตา ตัสมาเวทนาอาพาทายะ สังวัตติ นะจะลัพภติ เวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามโหสีติ สัญญา อนัตตา สัญญา จะ หิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง สัญญา อาพาทายะ สังวัตเตยะ สัพเพ จะ สัญญายะ เอวัง เม สัญญา โหตุ เอวัง เม มา อโหสีติ ยัสมา จะ โข ภิกขเว สัญญา อนัตตา ตัสมา สัญญา อาพาทายะ สังวัตติ นะ จะ ลัพภติ สัญญายะ สัญญายะ เอวัง เม โหตุ เอวัง เม สัญญา มา อโหสีติ สังขารา อนัตตา สังขารา จะ หิทัง ภิกขเว อัตตา อภิวั อภิวิสสังสู นะยะ นะยิทัง สังขารา อาพาทายะ สังวัตเตยุง สัพเพ เท สังขาเรสุ เอวัง เม สังขาเร โหตุ เม โหตุ เอวัง เม สังขารา มา อเหสุนติ ยัสมา จะ โข ภิกขเว สังขารา อนัตตา ตัสมา สังขารา อาพาทายะ สังวัตติ นะจะ ลัพภติ สังขาเร เอวัง เม สังขารา โหตุ สัพเพ เม สังขารา มา อนุสติ